ใหญ่มึงอย่าเห็ดเพชรแล้วเด้อ
เออให้ให้ให้น้องช่วยเขาแล้วก่อน อีน้องมึงหยุดก่อนเด้อหมอนี่เขา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เอาหมอเดียวก่อนนะ
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบพ่อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆเนาะตีสี่ตีห้า ตีสี่ ตีสามตีสี่ อย่างหมูน้ำตก
เช้าเช้าแล้ว
ฮะ ห่วยเต้งกะกาให้โตบ่ได้เด้อเฮ้ยเป็ดเครื่องหมอ
นัวมัน
น้องเห็นนั่นเห็นจองอยู่
จองโว้ย จองอยู่ลาบเด้อ
นี่นี่
บ่เฮ้ยเขาว่าอยู่เตียง เตียงสิไปหาเฮ้ย <coughs> คันเตสะดุดสุดจอกัด มาดึงเอาเด้อสิ กูล้มหัวพาดพื้นก็เอาเด้อเฮ้ย กำลังนอนกำลังพันพี่น้องพอไก่น้อยวะเฮ้ยเฮ้ย สามโมงเลย ว้าว ตีสามพี่น้อง
ลาบแล้วลาบปลาเฮ้ย
หลับป่าเอ้ยเอา เอามาให้เจ้า
จองหรือยัง
อันนี้
อืม เรียนตีมาหั่น ไอ้หน่อย ยืนเขาไม่ปั่นสักคำเลย
ยังบ่โผดอยู่เนาะหมอเฮานี่สิ
ใส่พื้นนะสอบบ่
เด้เอาใส่พื้น กำลังฮ้อน น้ำมันให้มันโผดซะก่อนจังสิเอามาตื่มเนาะสิ เฮ้ย เคียงน้อยๆบ่มีบ่เฮ้ย ตัวไปเอาใส่เฮ้ยสีเคียงนะบอกเองนะเองสิไปเอา
อยู่เฮ้ยคือจะดินแค่นี้
หัวสีไข่
ว่าเลยให้ยิง
ไปเอาเคียงอีกก่อน ท่านใจเธอเฮ้ย สางใหญ่บ่เฮ้ยสางใหญ่ก็โขกบ่
ได้แล้วเนาะสำเนียง
เออ ปลาเฮ้ย
เลยเด้อเฮ้ยอันนั้นนะเฮ้ย
มันสิบ่เสียบดากเว้ย
แต่เพิ่มอยากเพชรไปเลยดอก
เฮ้ย ล้างมือไปเท้าด้วยนี่นะลูกบ่ถึงว่ะ
เฮ้ยเอาจอมาขวดให้เองหน่อย
ยากไปเท้าจะไปกินหนึ่งสักคำ
แต่ดอกยังสิปรุงอยู่เนาะพอเพื่อนนวดหน่อยๆก็เอา
เด้อตอนนั้นไม่รู้ เอาบัวก็แบบอะไรนะ
พระอีตู่เบิดเลยเด้อ
อืม
ให้เอาจ่องอันนี้มานะเฮ้ย
น้องนี่แหละมันมีแต่อันนี้เอ้ย อืม หายหาย ให้อันเจ้าซุยเอาบ่วงหายเฮ้ย
ช่วยเอาบัวมาให้นะเฮ้ย
แม่น้องเพน
กินข้าวพี่น้อง
หิวจัดบ่ได้กินข้าวแรง
อืม มัวแต่คายกัน
มัวแต่ขายของแขกก็มา
ของ อ้อ แขกก็มา
แขกทางไกล
แขกทางบรรณาการเฮา
อันสนี
อืมน้องสนี
สนีกับหมู่มา
อืม
บ่ได้ยินข่าวว่าสนีนะมันสิมีมันสิมีข่าวดีบ่
ว่า
เอา
มันบอกว่าเดี๋ยวมาบอกมันว่า
นั่นแหละยังว่ากายเมื่อเมื่อคืนเพราะว่า อันบ่ละบ่าว คันสิบอกให้ไปเห็นน้ำข้าวปุ้นนี่สิไปอยู่อีหยังประมาณนี้นะ
อืม
เออ ไอ้เฮียเราว่าว่าแต่มึงจัดมาน่ะกูจัด
มึงเจ้าจักโล
กูจัดให้แต่ว่ากูบ่เอาแบบกูบ่เอาแบบโทรมาได้อ้ายวะ
มึงเจ้าจักโลบ่ อืม
กูเอาแบบอันนั่น
มาบอก
อืมเฮ้ยคันเจ้าสิขาล้นจับหูมาเนี่ยเด้อไอ้ซีเอ้ย มันแล้วข่อยสิไปเอาน้ำมาตื่มอีกข่อยนักข่อยหิวมาบ่ได้
ล้นบ่เฮ้ย
ฮะว่ายันเขาเบื่อแหมเฮ้ยหมอนี่ ขาล้นเลิกๆแน่
โอ้ จองเฮ้ย
มันมีแต่แบบนี้เฮ้ยเนาะ อันกับอันนี้หันเรือกะ
น้ำหน่อยไปบ่จังสู
อันนี้นะ ให้มัน
บ่ได้ใส่ปลาแดกบ่
เฮาบ่ฮู้เอ้ยเฮาว่าให้มันโพดเฮาจังสิเอามาตื่มหั่นเด้เอ้ย ให้มันโพดซะก่อนว่ะ
ย่อมือหันบ่ได้บ่เนาะ
หึ
ย่อมือหัน
เอาเมื่อซะสิเอ้ย
มีห่อแล้วมัน
คันว่าสิเอาเมื่อได้อีกก็ได้
บ่ได้แล้วเฮ้ยถ้าบ่เบิดอันอันนั้นนะ
เฮ้ยมึงก็ยังห่อกระดูกเป็ดนะ
มึงสิหอบ่หาจะเตะยังซีแม่มึงบ่ได้มาบ่
อืม
เอาอย่าเราบ่ได้มานี่
คันว่าปิ้งหมูปิ้งเป็ดปิ้งไก่ก็พอคืออยู่อันนี้ยังห่อกระดูก
อยู่แป๊บ
อืม
โอ้ย
นัวอยู่เอ้ย
อยากจะโดดลงไปใส่ซีนหมู โดดเลย
โดดลงมาแล้วแหละ
ลงมาเลย
อีแม่ซ้อนกับถ่อแม่น่ะลาบปลายทางเทิงน่ะ
มาซิมแหน่ขอตอนติดมัน
ตอนติดมันเอื้อยจัดไป เอ้าบ่ซอยให้อีกซุย <laughs> ซุยบ่ให้อีก
กูไปหาน้ำกูสู้แขนเขาละบัดนี้
เอ้ยตัวสิกินตัวก็กินโลดเดี๋ยวเองผิกขา ถ่านมันอ่อนได้นี่เนาะ ข่อยบ่ได้ขีบออกมาใส่อีก เห็นว่าก็ให้ ให้แต่ข่อยเป็นคนดังไอ้สีก็ได้ เจ้าก็บ่ดังสวยข่อยจักดี ดังสวยข่อยแหน่
มึงจมนะเฮ้ย
ฮะ จมให้อันเอ้ยสีนี่แหละมันให้แต่น้องเป็นคนดัง มันละบ่ดังซอย
เอื้อยนั่นแหละเป็นเอื้อยนั่นน่ะเนาะ
อืม
ป้าเธอเฮ้ยคือแกงเป็นตาแสบซะเนาะจะเป็นน้ำขาวเบื่อนี่แน่
ฮะ ต้องเป็นน้ำขาวเบื่อหรอบ่เฮ้ยค่ะมันแซ่บนี่ บ่ได้เป็นน้ำเป็นนัวบ่เฮ้ย
เนี่ยตอนเด็ดมากเลยที่หนูเลย
พี่น้องเอ้ยสาวซุยว่าคันแกงเป็ดแซ่บน่ะเป็นย้อนข้าวเบื่อ เอ้ยสีเห็ดเส้นน้องอีกแล้วข้าวเบื่อแหม
แม่ชีบุตรนี่อยาก
นะ บัดไปขัวแห่งเพชร
นั่นแหละอาจารย์
บ่กะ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 เอาปนไปห้องอีแม่
เบิ่ง เบิ่งสีมันก็ฮู้
ตักของอีแม่ได้ใส่แม่
โดยบแลกกับมัน
จนแดง
มาแล้วก็มาแล้วก็เอาคนกันแล้วก็ บ่พอหยังแล้วก็เพิ่ม
อืมอยากเพชรแท้นี่ได้แม่ชี
ไม่ฮาวันบ่พอข้าวขัวน้ำเจ้านะ
เออมันอยากปอกปอกปอกหัวแล้วนะ
ฮาว่ามันบ่พอข้าวขัวน้ำเจ้านะ
อ่าก็ขวคนลงคนลงได้
น้ำแม่มันยังอันน่ะอยู่
เออมันยังอยากเป็นอะไรอยู่ยังอยากริ้วอยู่
อืม ใส่อีกจักบ่วงก็ได้ไหมเอ้ย
บ่อยแม่ใส่เกลือดิแม่ตำน่ะ
ใส่แล้วแม่ใส่ครบเครื่อง
บ่ได้นอนเลยอีแม่ซอนกะ
โดย
ได้นอนอยู่แม่
มายิน้อยหนึ่งของจุดสิบสองโมงปลายซุแม่เลิก
พูดบ่ซองบ่แม่
บาดนี้มันมันคาเลยเลิก
อืม ลาบซองขกเวอร์เวิร์นเกินจริง
โดย
โอ้ย
ของอีแม่นี่มันยังสิขึ้นอยู่ได้นี่
ถวายขึ้นนั่นแหละ
โอ้ย
ของหักกระใส่น้ำหาเทือ
สบายดีพี่น้องพ่อเลยได้เนี่ย
หึ
เออโดย
เบิ่งดูกองไผ่เขาเจ้า
พ่อหน้าเลย
เก่งออกกับหน้าเขาสวย
กูจะกินว่าเหาะ
นายใหญ่เธอสิเฮ็ดน้ำหวานบ่ เอาแบบหวานตายบ่เรื่องเด้อ
ได้จังให้
อันตายพอเรื่องตาลต้องโลกใส่บริจ้า
แต่ <laughs> แต่ <laughs> หวานตายบ่เรื่องเนาะได้บัดนี้น้ำตาลสองโล
อันบ่พ่อก็นั่งกระปุกเขาได้ยังอยู่
เส้นแตกเอาเกลือลงไว้เค็มตายเปล่าเลือก
เอาไปเอานี่นะเนื้อเขาก็ตื่นบ่ทันตื่นดอก
<laughs>
เขาบอกพ่อ
โอ้
นางป้านังมาส่งประขาดเป้า
ย
อืม
ไปปลูกเอามันกัดลูกแหละน้องสลากะ
ได้ไหมถามเอ้ย
หืม
เห็นลงวัดเมื่อวานเขาจะชุดขี้กับเขาว่ะสัน
ความหวานน่ะ
ความแซ่บ
ความแซ่บความหวานนะ
เฮ้ยบ่แม่นมันบ่มีแนวกิน
เขาลงวัด
หวานมักอื้อนะ สิบ่กินเอาได้อเฮ้ยเจ้าอยู่มันยังงึ่งกะหวานมักอื้อเด้อเฮ้ยหวานมักอื้อเด้อเฮ้ย
เฮ้ยตัวนี้คือสิบผ่านเฮ้ยมันคือเป็นก่อนนั่นนี่
เฮ้ย
ดมเบิง
ใหญ่แท้น่ะมันรุ่นพามุนได้กะทินะ
เนาะ
เออ
อ๋อก็ยังว่ามันกดมันสอด ชิมเบิ่งหน่อยๆว่ามันมันสมบ่
ดักสมดูนะลองไม่เจ๊เจ้าผู้กระเพาะเจ้าผู้บอกกระเพาะนะที่ดู
ถ้ามันสมบ่บ่ใส่ใส่อันเดียว
เข้ากัน ตึกมันจากตึกตัก
นมบ่เฮ้ย
พ่อผมได้ ยังพิสูจน์เนาะ
ดมเบิ่งดูดมเบิ่งคักๆ
ดมมึงกันเบิ้งสิหันดมกัน
เออ
ชื่อเท่าไหร่
เจ๊ตัวนั้นน้ำอีก
มันเบิดอายุการใช้งานบ่เดี๋ยวนี้
บ่เอามามื้ออันเด้ไปหับพี่หนึ่งวันเราซื้อมาแต่ไปบิ๊กซี เราซื้อ
ตัวนี้ผันหอมได้ป่ะนี่อ่ะอย่าให้พิสูจน์
อืม
หอมนี่
ลองดู
แม่ถ้าออกห้องที่ตรงไหน
บ่ถ้าจะว่าได้เฮาก็ว่าได้
กันว่าบ่ได้ก็บ่ลงเด้อไอ้ตัวนี้
บ่พบอารมณ์
ไปหายไปหาย
ตัวนี้นะยังหอมกลัวอ่ะ
หายจากของมันพิสูจน์แล้วนะอุ้ย
เนาะ
อ่ะมันก็หอมกว่าแล้วของมันบ่ได้ผิวได้หยัง
เออ
หมอนี่ตัวมันผิวมันก็อยากเสีย
เออ แม่นล่มเขาเนาะ
อ่ะตัวดมตัวนั้นเด้อ
กะทิน่ะ
จะบ่ตีกันน้ำลังกันดิ
ถึงถึงสิใส่อันตู้เย็นมันก็เสียได้คันมันได้ผิว
โอ้ my god ไม่ได้ค่ะ
แม่น
บ่ได้บ่
อืม
น่ะ ก็
มัน
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งอ่ะ
จะบ่ตีกันน้ำลังดิ
มันเสียคุณแล้วกิน
เอาไปทิ้มนะใหญ่
ทิ้งพูดแหละ
ไปเอาใหม่
ปิดนอนหูดังเลย โอ้ยเหม็นเด้น้ำมึง
อีอย่างเนาะเขาจะว่าคนทางใต้นั้นเบื่อเนี่ยเนาะ เขาจะว่าลืมซะ
ถิ่มลงเลิกไปแล้วกูสิเก็บดอก
เบื่อยังแม่
จักเบื่ออีกอย่างเนาะ นี่ก็ไม่ร้อยว่าวัน
อืม
ว่าเบื่อ
เบื่อแล้ว กินยาทันบ่หรือว่านั่น
ตายนำก็มีเขาว่า
เบื่อหลายแท้ๆบ่แม่
เออหลายคนจะได้จักเบื่ออย่างเนาะ
อีมี่ อีมี่เอ้ย
จักเบื่ออย่างเนาะไม่ร้อยว่าวัน
อีมี่น้อยเด้อนี่ชุกอีมี่น้อยเด้อ
ลืม
อืม
นี่เนาะ
ซะลืมว่าเนี่ยเบื่อ
เฮ้ยหนาโหดโหด จักกะดุยจักกะดุย
แม่ตื่น
อืม อืม นอนบินเลงเงงอยู่ว่าสิหายหาบ่จัก
อยู่นำพ่อบ่
ปลาน้ำพ่อ
อืม
ก่อนว่าซะ
พ่อมันนั่นแหละปลุกเฮา
อืมอันนั้นเด้ เป็นแล้วอันผู้ปู่เพิ่นน่ะ
จัก
ลบออกมาสมอยเลยบ่
พ่อบ่ไก่มันก็บ่ได้เมื่อเมื่อแต่คืนวันศีลแปดพู้แม่
เออ
มันก็พอมันบ่ได้เมื่อใกล้ไผ
อืม
ลูกกับพ่อพ่อโทกัน
อันพี่พอแลดน่ะก็ได้ยินอัน ย่านางปุกกี้ว่ามาแล้ว
เออ
ได้ยินแล้วว่ามาแล้วได้ หากเป็นได้ จักแต่ว่าเขาก็ได้ยินแต่เขาว่ามาแล้ว
หากเฮาเสียถามไอ้พันวังสองสามมื้อขึ้นหลังนะว่าอีกจักอาทิตย์พู้นแหละว่าซั่น
ให้มาแต่ใส่อีแม่
ว่าพี่พอแลตมาจากห้องหมอสวรรค์
ให้ก่อน
เคยเชี่ยวพ่อใหญ่เด็ดทันเด้
พี่พอแลตอำเภอแจะ
แม่จ้าสิบ่คนฮอดหกโมงพู้นบ่นี่นะ
โอเคเมีย
คนไปนี่นะ
มันยังอันนั้นอยู่เนาะ
เออ
พ่อได้มือของลูกนะ
สีมดู
อืมไหน
เนาะ
คันว่ามันเผ็ดและแห้งบ่ทันได้กินหยังอยู่
ผัดเพชรตาม ที่
อะไรสีเบิ่งให้เองน่ะได้เฮ้ยหมอน่ะ ขะล้นแน่ จะน้อยเองก็ลงไปเองขะล้นแล้วเองก็ขึ้นมา
ไปล้วนเป็ดมาละ
น่ะอีแม่ลงไปปรุงโลดเด้อแกงน่ะ ไผอีตู่ก็บ่มี
อืม